วันนี้เรามาดูพี่บิ๊กกันนะครับ ใหญ่มาก เป็น Isuzu MU-X นะครับ เคลือบแก้วนะครับ เป็นสารเซรามิก 10H บนพื้นผิวขาวมุก แวววาวแบบนี้เลยนะครับ เราอยู่กันในห้องแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แสงนีออนจะเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อดูริ้วรอยของตัวพื้นผิวนะครับ ว่าไม่ให้มีหลงเหลืออยู่ในขณะทำงาน สีขาวก็สวยนะครับ ทำเคลือบเซรามิก ป้องกัน ผิวที่มันจะเหลืองเร็วกว่าปกติได้นะครับ สารเซรามิกจะป้องกันตรงนี้ได้ รวมถึง ป้องกันสิ่งโสโครกที่จะติด ตามพื้นผิวได้มากกว่า เช่นยางมะตอยพวกยางไม้ขี้นกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะป้องกันได้มากกว่าปกติ การเกิดรอยก็จะเกิดได้ยากกว่า ใครที่สนใจเคลือบเซรามิกคุณภาพนะครับ ติดต่อทางร้านอัลติเมทได้นะครับ ทางร้านเราใช้ระบบคิวจองนะครับ ช่างที่ดูแลจะเป็นช่างใหญ่ผู้มีประสบการณ์ของทางร้านนะครับ ดูแลให้ตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้เรียบๆง่ายๆ สวยงามขอบคุณครับ